สวัสดีครับ ผมนายกสิเดชวิไลเลิศ เลขที่หนึ่งห้อง แอล สอง ครับ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศครับผม วันนี้ผมจะมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะครับ คำว่าครอบครัวจะประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกๆ และคำว่าครอบครัวจะทำให้เราคำนึงถึงพ่อแม่พี่น้อง ครอบครัวเป็นคำที่สามารถทำให้เรามีความสุข มีกำลังใจและประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน อย่างเช่นในการทำงานหรือไม่ว่าจะเป็นการเรียน เมื่อเราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเรานึกถึงครอบครัวที่อบอุ่น หรือนึกถึงตอนที่ครอบครัวมีความสุขมากที่สุด เราก็จะมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป โดยที่ไม่มีคำว่าท้อนะครับ ครอบครัวเปรียบเสมือนยาชนิดหนึ่ง ที่สามารถทำให้เราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และครอบครัวก็สามารถให้กำลังใจเรา ซึ่งครอบครัวนั้นจะประกอบไปด้วย พ่อแม่ พี่น้อง และคนอื่นๆ อย่างเช่น ปู่ย่าตายาย และครอบครัวของผมนะครับ ก็มีทั้งหมดสามคนด้วยกัน มีพ่อแม่และตัวผมเอง ซึ่งผมเป็นลูกคนเดียวของบ้าน ครอบครัวผมนั้นพ่อกับแม่ได้หย่าร้างกัน พ่อกับแม่นั้นได้ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด ตัวผมจึงไม่ได้อยู่กับทั้งสองคนนะครับ ดังนั้นผมจึงเลือกที่จะขึ้นมาเรียนอยู่ที่เชียงใหม่ และอาศัยอยู่กับครอบครัวของป้าตั้งแต่อนุบาล ถึงครอบครัวผมนั้นจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนกับครอบครัวของคนอื่นๆ แต่ผมก็มีความสุขที่อย่างน้อยผมจะสามารถประสบความสำเร็จ และทำให้พวกเขาภูมิใจและไม่ต้องเป็นห่วงผมในอนาคต สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดในชีวิตก็คือ การที่ลูกๆได้ทำดีต่อพ่อแม่ อย่างเช่น ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ช่วยแม่ล้างจาน ช่วยสอนน้องทำการบ้าน เป็นต้น การที่เราช่วยเหลือพ่อแม่จะทำให้เรามีความสุข และและเราก็ต้องเป็นคนที่ขยันเรียน กตัญญูต่อพ่อแม่ และทำในสิ่งที่เด็กทุกคนควรจะทำให้กับพ่อแม่ แค่นี้ผมก็รู้สึกประทับใจแล้วครับ และในตอนส่งท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่าสำหรับผมครอบครัวเป็นแรงบันดาลใจที่ผมประทับใจมากที่สุด ถึงแม้ครอบครัวผมจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนกับครอบครัวของคนอื่น แต่ถ้าวันไหนที่ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งแล้ว วันนั้นแหละที่เราจะเสียใจมากที่สุด และผมก็ขอบอกว่าถ้าใครที่ไม่เคยทำให้ครอบครัวมีความสุขเลย คุณก็รีบๆทำก่อนที่จะขาดใครคนใดคนหนึ่งไปจากครอบครัวของคุณ ทั้งหมดนี้ผมขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ